คำว่าโครงการรักโลกคืออะไร ใครตอบได้ยกมือขึ้น โครงการรักโลกใครตอบได้ยกมือขึ้น มีรางวัลให้ขนมถุงใหญ่เลย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวฟังก่อนแล้วจะถามอีกครั้งคำว่า รักนี่มาจากคำว่าอนุรักษ์นะครับ ไม่ใช่รัก ชอบพอกันรักพี่รักน้องรักแฟนรักเพื่อนคำว่ารักมาจากคำว่าอนุรักษ์สวฤษีนะครับ อนุรักษ์คือรักษา รักษานะครับ รักษาให้ดีให้งาม โลกก็คือโลกที่เราอยู่อาศัยปัจจุบันนี้โลกก็คือทั่วไปคือสภาพแวดล้อม สิ่งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาหรืออยู่แวดล้อมเราเนี่ยคือสภาพแวดล้อม แล้วโครงการรักโลกก็คือ อนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมให้สวยงาม ให้ดีดูดีสะอาดสะอ้าน ไม่เกิดสิ่งที่เป็นหมักหมมเป็นขยะเป็นอะไรต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งถ้าขยะเยอะๆเป็นแหล่งสะสมอะไรครับ ใครตอบได้ เชื้อโรคแบคทีเรียเชื้อโรคนั่นเอง จะมีแมงสาบมาอยู่ มีหนูมาอยู่ มีงูมีแมงมีอะไรมาอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเหม็นเน่าหมดเลยทั้งโรงเรียน น่าอยู่ไหมครับน่าอยู่ไหม ถ้าขยะท่วมโรงเรียนน่าอยู่ไหมครับ ไม่น่าอยู่เลย ถ้าเราเดินไปตามถนนทางเศษกระดาษไม่มีขยะไม่มี กล่องนมถุงนมไม่มีถ้วยชามไม่มีแก้วไม่มี ต่างๆไม่มีสวยงาม ประเทศต่างประเทศเนี่ยเขาจะ ให้ความสำคัญเรื่องขยะมากนะครับ ไปดูที่ประเทศอื่น หรือจังหวัดอื่นก็ได้เขาจะไม่มีขยะเลย ทางเดินเขาจะสวยงามมากสะอาดสะอ้านนะครับ